เดี๋ยวไปถามสาวๆที่ห้างดองกี้
อ่า
เมสซี่จริงกับเมสซี่เจ
อืม
ใครน่ารักกว่ากัน ผมมีลางสังหรณ์ครับวันนี้ครับ
ครับ
ว่า
ว่าเราจะเจอแต่สาวๆสวยๆโอ้ยเสร็จแล้ว Siamsport อาร์มไท
อืม
ม์วันนี้คนดูเยอะมากไปไปไหนต่อดี
ไป
เดี๋ยว
นี่ไงเรามีภารกิจห้างฮองกี้
ดองดอง
ดองดอง
ดองพอเถอะ
ดองกี้
นะ
วันนี้เรามีคำถาม
เราเน้นถามสาวๆไหมวันนี้เอาว่า
เออแล้วเดี๋ยวให้ขวัญถามคนเดียวขวัญเกียร์มัว
ฝันเกียร์มัว
งานเข้าบ้านเลย
เออ
อ่า
นะไปเดี๋ยวไอ้ผู้การมารอที่นู่นแล้ว
นะ
ใช่ใช่โอเค
โอเคไป
ไปไปไปดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับ
ไปครับอ่ะอยู่บนรถแล้วนะครับเรากำลังจะไปห้างดองกี้
ครับ
อี พี ก่อนเราไปงานจับมือ บี เอ็น เค
ก็ได้รับคำตอบรับคือ
เยอะแยะมากมาย
มาร่วมสนุกคุยกับเราแบบสนุกสีสันมากมายเลยนะเทปที่แล้ว
ใช่ใช่อย่างที่หลายคนเขาดูไปแล้ว
เออ
นะวันนี้เป็น อี พี สอง
ครับ
ไปดองกี้ห้างเกี่ยวกับญี่ปุ่นซึ่งเรากำลังนึกถึงนักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ญี่ปุ่น
ช่วงหลังๆอ่ะนักเตะไทยอ่ะขายดีมาก
ขายดี
มีหลายคนที่ไปค้าแข้งในเจลีก
อ่า
เออซึ่งเด่นๆดังๆเนี่ยแน่นอน
ก็คือโซละค่ะไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่พูดผิดเมสซี่เจ
เมสซี่เจชนาธิปสงกระ
ชนาธิป อืม
อ่าเรามันประจวบเหมาะกับการที่ตอนนี้บาร์เซโลนาฟอร์มดี
สิน อืม ถูกต้อง
เออ
เดี๋ยวไปถามสาวๆที่ห้างดองกี้
อ่า
เมสซี่จริงกับเมสซี่เจ
อืม
ใครน่ารักกว่ากัน
เอ
อ่าถามผู้หญิงต้องถามว่าน่า
อ
อ่
รักไง
คุณสองคนจะไปถาม
า ไม่ขวัญเองจะถาม
ไม่ เองเลยวันนี้เป็นโจทย์ยากเลยคือต่อให้เองมากับผู้คุมชีวิตของเองเนี่ย
เออ
เองก็ต้องถาม
ใช่
แต่จุดประสงค์หลักอีกหนึ่งอย่างของเราในวันนี้
คือ
มันจะมีโซนกีฬา
อ๋อมันคือโซน
อ่า
D Sport Stadium
เออซึ่งเขาบอกว่าหุ้ยมันมีหลายอย่างให้เล่นนะ
ใช่
น่าสน
เอางี้เราจะไปเล่นและแข่งกันด้วยมี
เออ
อ่า
เกมลงโทษกันด้วยให้มัน
มีเขาเรียกว่ามี challenge
มันต้องมี challenge ไม่งั้นไม่สนุก
ถูก
อ่ะเจอแน่ อี พี สองของพวกเราตอนนี้อยู่ที่ห้างดองกี้แล
เออไม่ใช่ชื่อห้างเขาสามพยางค์
้ว ยังไงครับ
อ่านดีๆอ่านดีๆ
นี่คนดูนี่เนี่ยดองดองดองกี้อ๋อเออต้องเรียกให้ถูก
อ่า
ดอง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 กี้
กี้
อะไรอ่ะเนี่ย
ดองกี้
อยู่กันสามคนแล้วแต่มันยังขาดอีกหนึ่งคน
อ่ะ
เออ
อีกหนึ่งหน่อผู้กันเนี่ยเออไปไหน
ไอ้กันตัวหน้า
เออ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้านี่ไง
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาแบบวิชานินจานารูโตะ
มาเร็วยัง
มาห้างญี่ปุ่นต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
ยังไง
ว่า
อ๋อ
วาตาชิวะกันโตนาเดส
อ๋อ
โยโรชิโกโอเนไงเตชิมัส
มันเตรียมตัวมาว่ะ
มันก็เตรียมมาเหมือนกันเตรียมว่า
โซระอาโออิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลังๆมีโซล่าเอาอีกนี่ไม่ใช่ละ
เอาเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละอ้าววันนี้มาทำอะไรอะอย่าอย่านอกเรื่องมาก
ผมย้ำอีกรอบนึงนะว่าคำถามที่จะมาถามวันนี้คือเมสซี่เจกับเมสซี่จริงใครน่ารักกว่ากัน
เออ ครับ เออ
ต้องทำแบบน่ารักอ่ะ
เออ
คือวันนี้เรามาส่องๆดูแล้วว่าผู้หญิงเยอะ
ขอหน้าผู้หญิงเยอะไหม
ผู้หญิงเยอะผู้หญิงเยอะ คือ
นี่ดูน่ากลัว
จะให้กูดูไม่ดีให้ได้ใช่ไหม กูดูไม่ดีตรงไหน
ไปลุยข้างในเลยนะครับ เริ่มจากการไปสอบถามความคิดเห็นก่อนนะเชิญครับไป
ไปไปไป
ผมมีลางสังหรณ์ครับวันนี้ครับ
ครับ
ว่า
ว่าเราจะเจอแต่สาวๆสวยๆ
อ่า
คนแรกพี่บกเรโกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือคนแรกที่มาเจอแน่กับเรา แต่จริง ๆ เราก็เจอกันบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ที่บริษัทแล้วมาเจอกันโดยไม่นัดหมาย
โอ้โห แล้วพี่บกเรโกะเนี่ยชำนาญเรื่องเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถามคนแรกเลยให้เกียรติพี่บกเรโกะเลย
อ่า
เมสซี่เจกับเมสซี่จริงใครน่ารักกว่ากัน
อุ้ยบ้าไม่ถามเนี้ยมันเหมือนกับถามว่าฉันชอบผู้ชายคนไหนมากกว่ากันใช่ป่ะ ซึ่งแน่นอนก็ต้องตอบว่าเมสซี่เจสิคะ เคยเจอตัวจริงมาแล้ว
น่ารักไหมน่ารัก
ตลกน่ารัก
เป็นคนตลกไงฮะน่ารัก
ที่มาเที่ยวห้างดองกี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนญี่ปุ่นเลย อาหารญี่ปุ่นก็เยอะ
เออ
ดีค่ะดีสนุกดี
เจอคนคุ้นเคยครับ พี่ก๊อฟและพี่พัทคุณพี่สยามกีฬาของผมนี่เอง
เมื่อกี้เจอบกเลโกะ
เออ
อันนี้เจอคนรู้จักอีกแล้ว อยู่บริษัทเดียวกันอีกทำไมโลกกลม
โลก
ถามว่าอยากรู้จักไหม ไม่
ถามพี่ก๊อฟเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กับเมสซี่จริงลิโอเนลเมสซี่ใครน่ารักกว่ากัน
พูดเรื่องฝีเท้าได้ไหม
อ่ะฝีเท้าฝีเท้า
ฝีเท้ามันไม่ต้องเลือกเลยมั้ง มันก็ต้องมันก็ต้องเมสซี่เจดิ
อ่า
เออ
สุดยอดพี่ก๊อฟต้องบอกว่าอยู่เป็น
อยู่เป็น
เออเมสซี่จริงนั้นฟอร์มเขาพื้นๆอยู่แล้ว standard อยู่แล้ว
พี่พัด
ใครน่ารักกว่ากัน
ใครน่ารักกว่ากันเมสซี่เจกับเมสซี่จริง
ก็ตามนั้นก็ต้องเมสซี่จริงอยู่แล้ว
เมสซี่จริง
อ่าแน่นอน
เพราะอะไรเพราะอะไรมีเหตุผล
เรื่องความสูงส่วนสูงในแนวนอนมันไม่มีปัญหา
เดี๋ยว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 
แนวนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงว่าเวลาเราเล่นบอลเราก็เล่นพื้นราบเมสซี่เจก็เก่ง
อีกคนนึง
เมสซี่จริงมันพี่ให้เขาเป็นขั้นเทพไปแล้ว
อ่า
นะแล้วเขาเป็นฝรั่งด้วยพี่ชอบฝรั่งอยู่แล้วสายฝอ
อืมอ่าอันนี้เปิดตัวไม่เหมือนคนอื่น เออ ต้องมีแปลกมาก
เราต้องแดบโชว์
ใช่
ถามน้องผู้ชายดูบอลไหม
ดูบ้าง
ดูบ้างดูบ้าง
เมสซี่เจกับเมสซี่จริงชอบใครมากกว่ากัน
ชอบเมสซี่จริงครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นระดับโลกนะ ก็มีความสามารถแล้วก็ได้บัลลงดอร์ด้วย
อ่าอ่ะทีนี้ถามน้องผู้หญิงบ้างเมสซี่เจกับเมสซี่จริง อันนี้ต้องเปลี่ยนคำถามแล้ว ใครน่ารักกว่ากันเนี่ยเออ
เมสซี่จริงก็ได้
เออ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าก็น่ารักกว่าไม่รู้อ่ะ
เมสซี่จริง คือเป็นเหมือนฝรั่งลาตินด้วย มีเขาก็ดูเข้มกว่าอ่า
เมสซี่จริงนะครับ ไว้เขาหนวดเท่มากสเปคผู้ชายตรงนี้
ชอบเคราเป็นคนชอบเครานะ
เมสซี่จริงค่ะ สเปคฝรั่งค่ะ
เฮ้ย
เมสซี่ไทยค่ะ
เมสซี่ไทยก็คือเมสซี่เจ
ใช่เขาว่าเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ เราต้องสนับสนุน
คิดว่าเมสซี่เจมั้งค่ะ
เออมีเหตุผลไหม ฮะ
ก็คนไทยด้วยแล้วก็ถ้าถามเรื่องความน่ารักเขาก็ก็คงต้องเป็นผู้ชายไซส์นี้แหละเนาะ
เมสซี่เจ ดูเขาดูอบอุ่นกว่าแบบตัวจริงมันดูขึงขังขึงขังถ้าถามว่าน่ารักก็รู้สึกว่าเมสซี่เจดูน่ารักกว่า
เมสซี่จริงน่าจะเก่งกว่า ดูแบบมีหลักการ
ครับ
เมสซี่เจค่ะ สเปคค่ะ
โอ้โห
เหมือนกันค่ะ
เมสซี่เจ
ใช่
ขอเหตุผล
เพราะว่าเขาเป็นคนไทย
คนไทย
ทำอะไรกันน่ะ
ท่าท่าเฉพาะตัว
บางคนอาจจะสงสัยนี่คือพี่ปังปอนออนทัวร์นะฮะเป็นไอดอลชื่อดัง
มีคำถามมาถามวันนี้
ได้เลย
ระหว่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินกับเมสซี่จริงลิโอเนลเมสซี่ใครเท่กว่ากัน
เออ
เมสซี่เจครับ
ทำไมอะครับทำไมครับ
นี่ไง
อ๋อทีมชาติไทย
แล้วเขามี
ชาติเดียวกัน
มีความน่ารักน่ารักของเขามีท่าประจำตัวเขาแบบ
ไซโก้เวลายิงเข้าเออเราจะลากันไปด้วยท่าประจำของพี่ปอครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
เมสซี่ตัวจริงค่ะ
เมสซี่ตัวจริงคือลิโอเนลเมสซี่
น่าค้นหา
ชอบแบบผู้ชายมีเขาอย่างนี้
ดูเท่
ๆ
ชอบตัวจริงค่ะเขาหล่อเข้มดี
ขอให้ได้แบบเมสซี่
เมสซี่จริงค่ะเขางามชอบเมสซี่เจค่ะ
เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาดูกระปุกชอบเมสซี่เจค่ะ
เมสซี่เจทำไมครับ
คนไทยผู้ชายไทยน่ารักดี
โอเคครับคนไหนมากกัน
เมสซี่จริง
เมสซี่จริงลิโอเนลเมสซี่ทำไมครับผม
ก็ชอบคนต่างชาติ
ชอบคนต่างชาติสายฝอนั่นเอง สุดยอด
หลังจากที่ใจเย็นพอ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 หลังจากที่เราไปถามกันมาเพียบแล้วเมสซี่เจกับเมสซี่จริงใครน่ารักกว่ากัน
ถูก
ตอนนี้เราอยู่นี่
ดีสปอร์ตสเตเดียมนี่นะครับด้านหลังของเราจะมีจำลองสนามแข่งขันของหลายๆชนิดกีฬาซึ่งความพร้อมเนี่ยเราเนี่ยอาจจะขึ้นมาช้าเราเดี๋ยวเราต้องวอร์มหน่อยแต่ไอ้สองคนนั้นน่ะ นี่คือพร้อมสุดๆ
สองคนนี้พร้อมแค่ไหน
ไม่เคยพร้อมขนาดนี้
ผมไม่ต้องพูดผมจะใช้สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเป็นตัวตัดสิน
เดี๋ยวเราจะมี challenge กันเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันแล้วเก็บคะแนนมาเรียงเลยใครที่เป็นผู้แพ้เราจะมีบทลงโทษด้วย
คือแค่เห็นหุ่นก็รู้แล้ว
ว่าโค้ชแอคดีที่สุด
ก็ต้องอย่างนั้นดิมันเป็นอย่างอื่นได้ไงโบ๊ท
เออนะครับเดี๋ยวผมจะเบ่งบ้าง
อันนี้เบ่งตูดเออ
นะเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนครับไปลุยไป
ไป
เกมแรกเราจะเล่นบาสเกตบอลกันผมเนี่ยจะอยู่กับขวัญคนอ่อนอยู่ด้วยกัน ส่วนโค้ชแอคกับผู้การคนเก่งอยู่ด้วยกันไป
ผู้การเชือดหมูแล้วเนี่ยบอกเลย
กินหมู
เชือดหมู
เออ
ชอบไหมกินหมูเวลาไป
ชอบชอบ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
วิธีการตัดสินการนับคะแนนนะครับสองคนเนี่ยหนึ่งคนโยนได้คนละสามลูก
เออ
แล้วเอาคะแนนสองคนมาบวกกันใครมากที่สุดทีมนั้นได้หนึ่งแต้ม
และเดี๋ยวเราจะรวมคะแนนทั้งหมดทีมไหนคะแนนน้อยกว่าโดนเตะบอลอัดก้นดีกว่า
โอเค
ไม่เป็นไรยังไงก็ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไปไป เฮ้ยเอาว่ะ
คนแถวบ้านผมเรียกผมว่าเลอโบสเจม
เลอโบสเลอโบสเจมก็มา
คนแถวบ้านผมเรียกผมว่าเลอโบสเจม
ดูท่าก็รู้แล้ว
ท่าแบบเซียนเหมือนเรียนมา ท่าแบบเซียนเหมือนเรียนมา
ผมจะไม่พูดอะไรมาก
ลูกเดียวเสมอ
ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ
เฮ้ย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  sudden death sudden death
ส่งตัวแทนมา
เหมือนยิงจุดโทษ คราวนี้ตีนขาส่งตัวแทนที่คิดว่าแน่ที่สุดมา
โอเคผมเป็นตัวแทนด่านนี้
แล้วใครจะแข่งครับ
บอกพี่เริ่มขึ้นที่สูง
ทำไมอ่ะ
ชำนาญเรื่องเวลาพี่ของขาดเนี่ย พี่ต้องเล่นเองเพราะเดี๋ยวคนอื่นเล่นมันมันจะเจ็บ
โอเคเดี๋ยวไปดูขวัญแข่งกับโค้ชแอ๊ก
อ่ะไป
อ่ะเดี๋ยวผมนับให้นะใครถึงข้างบนแล้วลงมาก่อนโอเคสามสี่ลุย
พี่แอ๊กไหวไหมเนี่ย
สัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ชนะหน่อยเป็นไงบ้าง
ขอไม่พูดอะไร
ถ้าสกอร์เป็นแบบนี้เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วนะโอเค กีฬาต่อไปที่เราจะไปเล่นกันตีแบดไหมโอเคไปตีแบดกันต่อครับ
ครับ
กติกานะครับเราจะเล่นแบบแบ่งสองสองเล่นแบบเรียกง่ายๆสามโอห้าออกคือถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้สามศูนย์ก่อนชนะเลยแต่ถ้าเกิดแต้มสูสีใครได้ห้าก่อนชนะมาดูกันว่าใครจะขึ้นนำสองหนึ่งครับ
มา
ไปครับลุย
มันต้อง
เรียกว่าลีชงขวัญ
เหรอผมเนี่ยเพื่อนเรียกว่าหลินโป๊ต
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวดูที่ผลงานเอา
ตามนะ
ชนะแล้วอ่ะ
คือกีฬาที่แบบอยู่ในแถบเอเชียอย่างเงี้ยพวกเราไม่ถนัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเป็นฟุตบอลแถบยุโรป
ต้องไปยุโรป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชมป์โลกคนล่าสุดทวีปยุโรปครับ
เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยไปไปเดี๋ยวเดินมากกว่านี้เออไม่น่าเลย
แบดมินตันทีมของผมกับเปโรโบสเป็นฝ่ายชนะ
ตอนนี้นำสองหนึ่งแล้ว
อ่ะกีฬาต่อไปเป็นวอลเลย์บอล
ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยนะผมอ่ะ
สุดยอด
ไม่เป็นเลย
ไม่ใครได้สามคะแนนก่อน
เหมือนเดิมสามโอห้าออก
บอกแล้วถ้าไม่ใช้แร็กเก็ตชนะแน่นอน
อ่า
จริงๆอะผมเป็นนักวอลเลย์เก่าเชื่อไหม
มามา
โอ้
ทำไมเมื่อกี้มันไม่เล่นอย่างนี้วะ ทำไมเมื่อกี้มันไม่เล่นแบบนี้
เกมต่อมาผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ผมเล่นตั้งแต่เด็กแล้วที่ห้างผมชอบมาก
ผมสีชมพูอันนี้สีฟ้า
ครับ
มา เฮ้ยมาเว้ย
โอ้ โอนโกโอนโก สามสองครับสกอร์รวม overall ขอท่าโรนลโดท่าโดสามสี่นี่คือการลงโทษคนแพ้ต้องโดนเตะอัดก้นคนละสามที
ตัดไป
ปีนี้บอกว่าเตะโคตรแอคเองและเดี๋ยวขวัญลงมาเซียเตะคู่กัน
โอ้ยกลัว
ลูกแรก
เบา
เบาเบาเบาเพิ่มระดับความแรงลูกสองลูกสุดท้าย
ผมจะเตะอัดก้นในผู้กันให้หน้ามันเสียโฉมลูกสุดท้าย
เออ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมพูดเทพอ่ะ พอแข่งจริงๆไม่เห็นเทพเหมือนที่คุยเลย
นั่นน่ะดิ
โอ้แต่หนุกมากเลยวันนี้
สนุกสนุกนะครับคือห้างเนี่ยมันก็สินค้าเยอะอยู่แล้วมันก็เป็น market ที่มันครบนะครับมีทุกๆอย่างให้เลือกสรร
ทั้งอาหารทั้งเดินเล่นเสื้อผ้ามี
ใช่ใช่นะครับส่วนมาที่ดีสปอร์ตสเตเดียมเนี่ยมันเหมือนกับได้ย้อนวัยนะเขาเรียกว่าอีกหนึ่งศูนย์การค้าที่มันแบบครบครันแนะนำเลย
แล้วก่อนเราจะไปสรุปให้ดูหน่อยว่าเมสซี่เจกับเมสซี่จริงใครน่ารักกว่ากันนะดูคะแนนกันเลยครับ ทั้งหมดนี้คือการพาทัวร์ห้างดองกี้
เรียกใหม่เรียกใหม่
ดองเอาเอาเอาเด้ นี่คือการพาทัวร์ตามแบบฉบับแก๊งฮาฟไทม์
กับ
ของ Siamsport เจอแน่
นะครับอ่าวันนี้เราสี่คนแล้วก็ทีมงานทุกคนหมดหน้าที่แล้วนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
หนึ่งสอง
ยับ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 โยโย่แลบโย
อะไรมันแลบ
เอาเหรอเอาคนละยับเอาไป
คือเขามาทำงานแข่งขันกัน แต่ว่าคู่เนี้ยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยขวัญเข้ามากับผู้คุมกฎอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมผู้คุมกฎ เฮ้ย